สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ ต้น The Master จากคลิปที่แล้วที่ผม low cost cover เป็นตัวไทจิจากเรื่องดิจิมอนนะครับ ตอนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของผมครับ ลองมาดูกันว่าผมจะ cover เป็นตัวอะไร ซึ่งผมมั่นใจมากว่าแบบสะเบ้าหน้า แล้วความน่ารักความแบบ หลาย ๆ อย่างในตัวละครตัวเนี้ยเหมือนกับผมมาก เหมือนที่เรียกว่า เป๊ะเป๊ะผมมั่นใจมากว่าตัวนี้ผมแบบ low cost ได้เหมือนมากอะ เป๊ะ ผมบอกงี้เลย สวัสดีค่ะ ทุกคนจำหนูได้ไหมนี่ กระโปรงสีแดง แก้มแดง เอี้ยมทุกทีสีแดงนะ แต่วันนี้แม่ซื้อใหม่ สีเขียว โอ้ย ตัวใหญ่ด้วยเอี้ยม โอ้โหก็แก๊บเลยเนี่ย ทุกคนพร้อมจะฟังหนูเรียงค่ะ โอ้ยเอี้ยมเอี้ยมใจเย็นนะทุกคน มา ปีชาดาปีชาดาปาปาปาดาปาปีชาดาปีชาดาปาปาปาดาปาปีชาดาปีปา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  ใครทำอะไรเราก็ชวนเข้าไป ชวนทำอะไรเราก็ชวนเต้นลำ ใครมีปัญญาก็ออกมาร้องนำ โชว์วีรกรรมโชว์ด้วยการทำเสียง ลุงแกกลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายแกมากับตา มากันให้พร้อมเพรียง ส่วนคนที่เหลือช่วยกันออกเสียง เพียงแต่เราร้องไปว่าปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ร้องปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ร้องปีชาดาปีชาดาทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพียงแต่เราร้องไปว่าปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ร้องปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ร้องปีชาดาปีชวนกันไปบ้านมาลูโก กาเทวดาก็ออกมาเต้นลำ กาตัวดำๆมาลงตามดนตรี ชวนในอำเภอและกำนันเสียงดี ดวลเพลงกันทีคนละคีย์เดียวกัน ลุงไอ้กลัวเจ็บคอ แกเลยไปซื้อยายายแกมากับตา มากันให้พร้อมเพรียง ส่วนคนที่เหลือช่วยกันออกเสียง เพียงแต่เราร้องไปว่าปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ลองปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ลองปีชาดาปีชาดาทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพียงแต่เราลองไปว่าปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ลองปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ลองปีชาดาปี ชวนกันไปบ้านมาลูโก ปีชาดาปีชาดาพร้อมเมื่อไรก็ลองปีชาดาปีชาดาคิดไม่ออกก็ลองปีชาดาปีชวนกันไปบ้านมาลูโก วู้ จบค่ะ ใครทำอะไรเราก็ชวนเขาไป ชวนทำอะไรเราก็ชวนเต้นรำใครมีปัญญาก็ออกมาร้องนำโชว์วีรกรรมโชว์ด้วยการทำเสียงลุงแกกลัวเจ็บคอ
อ้าวนี่พี่มีเอี้ยมมาเนี่ย
ไปซื้อยายายกันมา
เอี้ยมอะไรแจ๊บ
อ้าวแล้วกระโปรงอ่ะ
ไม่มี เดี๋ยวหาผ้าคีริ้วแถวนี้แหละห้องกูจะไปมีได้ไง
อ้าว แล้วเนี่ยแป้งมาทำอะไรเนี่ย
เห็นไหม เนี่ย
เออ
เห็นไหมเห็นไหม
ต้นสน
เอามาทาหน้าที่ห้องมีแต่แป้งเย็น
ทาหน้า
จะเอามาทาหน้ามันก็เหี้ยไงหน้าเดี๋ยวหน้าเหี้ย
อ๋อ
แล้วแป้งมันมาทา
ปกติก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยแจ๊บพูดเป็นเล่นเลย
<laughs> อ้าวแล้วแก้มแดงไง
แก้มอะไร แจ๊บใจเย็นวางกระป๋องกาวลงก่อน โอเคปะ แจ๊บลงถ่ายอะไรเนี่ยยังไม่แสดง
อะไร
นั้นเสียงดี ดวลเพลงกันทีคนละคีย์เดียวกัน